สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นดาวโจนส์จากดาวโจนส์รอบปกติแนวทางค่ำคืนคนที่ 23 เดือน 7จากกรกฎาคม 2568 จ้าสำหรับผลหุ้นดาวโจนส์คนที่ 22 วันที่ 22 ดาวโจนส์ได้เด่น 4 กับ 3 ผลเข้ามา 307 หลัง 12 สำหรับแนวทางของเราถือว่าพลาดไปเนาะเบิ่งเด่น 3 ของเรามาอยู่หลักร้อยเนาะจะสำหรับ 3 เนาะอันนี้ไซส์วิ่งจริงๆแต่นำไปวิ่งก็สิได้อยู่เนาะสำหรับ 3 บนสำหรับวันที่ 23 มื้อนี้ตามต่อจากแนวทางของเฮาเนาะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นเนาะจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะเอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้เนาะจะสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆฝากด้วยละกันเนาะแต่ถ้ายังบ่ทันได้ติดตามฝากกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจะเผื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจะสำหรับแนวทางที่ลงให้มีหลายแนวทางอยู่เนาะบ่สิเป็นหุ้นเนาะจ้ะสำหรับหุ้นก็มีหุ้นนี่ก็อีกหุ้นห้างเซ็งหุ้นดาวโจนส์แนวทางฮานอยจะเจอกันทุกวันแนวทางลาวพัฒนากะจันทร์พุธศุกร์จ้าแนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันเนาะสำหรับมื้อนี้จะดาวโจนส์ของเฮาเลขเด่นได้เด่นตัวเก่า0 กับ 7 วิ่งลูดจะใส่วิ่งใส่ลูดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้เนาะเบิ่งได้แต่เด่นตัวเก่าวันที่ 22 ก็มาคู่กันเลย 70 7007มื้อนี้ยังได้0 กับ 7 อยู่0 กับ 7 จะตามสูตรเด้อจะแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่บ่ฮู้คือกันลงให้ตามสูตรแค่นั้นเองเนาะได้ตัวเก่ากับคำนวณได้เด่นตัวเก่าก็ลงให้ตัวเก่าเราจะบ่มักบ่ชอบวิธีเดียวปล่อยผ่านจ้ะสำหรับตัวประกบคู่เด่น0 1รู0ช่วงนี้มักมาเลขพี่น้องดีอยู่เนาะ01 02 03 04 05สำหรับเด่น7 78 79 70ตัวเก่าสิมาอยู่นะบ่เอาขอขามราคาเนาะ70ตัวเก่า71 72 73สำหรับตัวประกบคู่เลขพี่น้อง76มีอยู่เด้อจ้ะ7667จ้ะช่วงนี้ก็มักมาเลขพี่น้องดีอยู่เด้อสำหรับดาวโจนส์แต่ว่าบ่ได้จับให้เลย7667เนาะถ้าเกิดว่าถ้ามักถ้าชอบ7997ก็พัวได้เราจะถ้ามักถ้าชอบก็พัวไว้บ่เสียหายเนาะเพราะตัวประกบคู่ของไอ้จอยมีอยู่7 76 สำหรับโตเน้นจ้า 78 79 02 03 เบอร์เลขเด่น 00 77 มื้อนี้ขอเน้นไป 77 ละกัน โอเคเรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของมื้อนี้จ้ะแนวทางมื้อนี้ก็คือตามนี้เลยเนาะเอามักตัวได้ชอบตัวได้เปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้แต่มื้อนี้คอยมาปังๆเด้งเด้งเต็มเต็มบนล่างละค่ะเนาะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้ะสวัสดีจ้า